สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ช่างชุยนั่นเองนะครับ กับงานที่ต้องบอกว่ารวมตัวเหล่า barber นะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะฮะแล้วก็รวมตัวเหล่า barber จากต่างประเทศด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับกับงาน Jameson Barberian Connect 2023 by BarberBrain ครับ ตามผมมาเลย
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ใบมีดดอโค เจมสัน คอนเน็ค ดีแคช
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานแล้วฮะ เดี๋ยวพาเข้างานก่อนนะฮะ เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
กรรมการก็เริ่ม
ช่างก้าวนะฮะ โอ้โหมิสเตอร์นายนะครับมาเจอ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาเป็นพิธีกร
มาเป็นพิธีกร
วันนี้มีทีม B นะครับทีม B
ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนหน้างานก็สามารถลงทะเบียนได้
ใครที่มาแล้วก็เจอก็ทักทายได้นะครับในงาน
นี่เจอช่างด้วย
เชือกนะ
ได้นะเอาไหมอ่ะ
จะมี
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ของร้าน
ไปแล้วไปแล้วเขาติดอยู่
นะ มากมายหลากหลายนะแล้วก็ช่างด้วยครับก็สามารถไปโหวตกันได้เลยใครมีไลน์แอดของ BarberBrain ก็สามารถเข้าไปในไลน์แอดก็
ขอไปหน่อย นี่นะฮะจะเข้างานต้องมี wristband นะครับไม่งั้นเข้าไม่ได้ เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้
การต่อไปก็จะเป็น Taper Fade
อ้าวตอนนี้นะฮะมาเจอกับผู้เข้าแข่งขันเป็นช่างอยู่แล้ว
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
แนะนำนิดนึง
ครับชื่อบอลครับผมมาจากร้านบาติคัสครับผม
วันนี้มาแข่งอะไร
มาแข่งโฟฮอคกับ mullet ครับผม
แข่งสองทรงเลยเหรอ
ใช่ครับ
โคตรฟิต แล้วเป็นไงทรงแรกนี่ตัดเสร็จไปแล้วได้ครับตัดเสร็จไปแล้วรู้คะแนนยัง
เสร็จแล้วครับ ไม่รู้ครับ
เป็นไงตื่นเต้นอะไรยังไงไหมความรู้สึกไงมาแข่งขัน
ขาสั้นเลยครับผม
ขาสั้นเลยเหรอ
ใช่ครับแบบ
แล้วซ้อมมาเยอะไหม
สองสามรอบมั้งครับผม
สองสามรอบมั่นใจไหมครับวันนี้กับผลงาน
ก็พอใจครับ
อ๋อ
พอใจเลยครับผม
โอเคยังไงก็อวยพรให้ได้คะแนนเยอะๆแล้วก็ขอให้ได้แชมป์
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ งานนี้นะมีการแข่งขันด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ อันนี้เป็นในแบบนะฮะที่ตัดเสร็จแล้วนะฮะทรง taper fade Korean แล้วก็ทรง mullet นะฮะผลงานของผู้แข่งขันนะจากคนไทยนะฮะแล้วก็ต่างชาติด้วยนะฮะวันนี้คมกริบนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า กรรมการเนี่ยจะให้คะแนนยังไงตอนนี้ต้องบอกว่ากรรมการลำบากใจมากๆแน่ๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าฝีมือเข้าขั้นสุดยอดนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับทีมกรรมการฮะ คนที่จะมาตัดสินและก็ให้คะแนนกับผู้เข้าแข่งขันในงานนี้นะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สี่ท่านนี้แนะนำตัวนิดนึง
ผมช่างพีจากฟอร์เมนคัทโคราชครับผม
สวัสดีครับคิวอีกทีบาเทอร์ครับ สวัสดีครับ ช่างในครับ จาก Black Knight Barber Shop ครับสงขลาครับ
สวัสดีครับ ผมช่างอาลีนะครับ ผมจากร้านอาลีเคีย barbershop สงขลาครับ
เดี๋ยวผมขอถามความรู้สึกกรรมการนิดนึง วันนี้เห็นแบบฝีมือของช่างแล้ว หนักใจไหมกับการให้คะแนน
เอาเรื่องจัด
โอ้โห
แต่ละคนแบบงานเดือดมาก
โหดมากนี่ตัดสินลำบากมากพี่
ตัดสินลำบากเลยใช่ไหม
ยากมากเลยใช่ฮะ
วันนี้ตัดสินทรงอะไรบ้างอะลี่
มี ทรง taper fade Korea แล้วก็
taper fade
mullet ครับสองทรงใช่ครับ
mullet ขอสองทรงนี้เลยที่ต่อ และช่างไหนครับวันนี้ตัดสินทรงอะไร
ตัดสินทรง taper Korea ครับ
taper Korean ช่างคิว
ใช่ ผมมี faux hawk ตัดสินไปแล้ว แล้วก็เหลือ mullet
ของผมมี mullet กับ taper fade Korea ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่รู้นะฮะว่าผลการตัดสินออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปประกาศรางวัลช่วงเย็นนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการให้คะแนนของสองทรงนี้
ครับ
นะครับ ยังไงก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับ
ครับครับ
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go.
ตอนนี้นะฮะมีสาวสวยมาด้วยเป็นเพื่อนนะฮะ เราอยู่กันในงานแล้วฮะ Jameson Barberian Connect 2023 by BarberBrain ครับน้องสันดี
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมในงานนะคะ ว่าบรรยากาศงานตอนนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจที่มาร่วมกิจกรรมในงานนี้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป
ไปเลยไปเลย
ที่แรกเลยนะคะ ทาดา
อันนี้เป็นบูธของNever Say Cut
Never Say Cutz กับ Power Titanium ครับผม
นี่ Never Say Cut
นี่กับนี่เลยนะคะ
Power Titanium อ๋อ
เป็นแบบเครื่องดื่มให้พลังงาน
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นโบรชัวร์ในการรับสมัครช่างตัดผม
รับสมัครช่างตัดผมด้วยอ๋อ
ใครที่อยากจะมีงาน ใช่ มีงานพิเศษทำอันนี้ก็คือรับสมัครอยู่นะคะ
เออ
ก็สามารถเข้ามาสมัครได้นะคะ
ที่บูธเลยสแกนได้โอเคครับ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญใครที่มาในงานนี้เนี่ยนะคะ
นี่
เราก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นเครื่องดื่มวิตามิน
ครับผมเครื่องดื่มวิตามินจากวงไทเทเนียมครับผม
ไทเทเนียมพอกินปุ๊บร้องเพลงได้เลย
ครับ ใช่ถูกต้อง
นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง
พี่กัน
นั่นไงอยู่นั่นไง
แล้วก็ใครที่มาแล้ว follow TikTok นะคะ ก็จะได้รับเครื่องดื่มขวดนี้ฟรีๆไปเลย
ฟรีไปเลยหนึ่งขวด
หนึ่งขวดขอสักลังหนึ่งได้ไหม
ครับผม มา
นั่นน่ะสิไม่น่าพอ
ต้องมี12เครื่อง
12 เครื่องเลย นี่นะฮะ
นะครับเครื่องดื่ม
Power Titanium
Power Titanium นะครับของพี่กันพี่เดย์พี่เวนะครับเป็นเครื่องดื่มวิตามินผสมคาเฟอีนเพิ่มพลัง
ตื่นเลยนะกินแล้วตื่นเลยนะโอ้
ตื่นถูกต้องครับ
กินแล้วเฟรชชี่สดใส
สุดยอด
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีพลังคึกคัก
เย้
ดีดีดี
โอ้โห กินอย่างนี้นะดี
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างกับบูธดองโ
ครับ
ดอโก้ดอโก้
ค แน่นอนว่าแบบพี่ๆช่างอ่ะต้องรู้จักกันอยู่ละเนาะเพราะว่าเป็น
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นใบมีดที่นำเข้าแล้วคุณภาพดีมากจากเกาหลี
ใช่
ค่ะวันนี้มีราคาพิเศษในงานด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นในงานนะ ซื้อ 3 กล่องแถมฟรีเลยค่ะ เป็นผ้าคลุมตัดผมอีกหนึ่งผืนหรือว่าถ้าจะซื้อ 5 กล่องนะคะ ก็แถมฟรีกับผ้าคลุมพร้อมกับด้ามมีดโกนไปด้วย และที่สำคัญค่ะในงานนี้เขาก็มีให้เล่นเกมนะคะ ให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันค่ะ เกมของเขาก็จะเป็นการชูตบาสอยู่ฝั่งนู้นเลย การมันเป็นยังไงอ่ะ โยนแค่ลูกเดียวแล้วลงได้เลยกระเป๋าผ้าดอกโกลงแค่ลูกเดียวนะคะ ก็คือได้รับกระเป๋าผ้าไปเลยนะคะได้เลยค่ะลองค่ะพี่ปีเดี๋ยวส่งตัวแทนค่ะ
ขอเล่นด้วยไหมครับขอลองด้วยไหมครับ ก่อนเล่นเราต้องดื่ม Energy Drink ก่อน
เออ
หนึ่งลูกเหรอ
ลูกพอเอาให้ลงลูก
พร้อมกันอย่างนี้เลยได้ไหม
ได้สองมือเลย ให้ลงสักลูกเถอะโอ้โห เอออดค่ะ
เมื่อกี้ซ้อมเอาจริงเอาจริงเอาจริงลูกเดียวเอาจริงเอาจริง
หนูขอลองได้ไหมหนูขอลอง ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อนี่ได้
เรามีอันนี้ให้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
มีใบมีดให้ด้วย
นี่ ได้ใบมีด
กว้างมันจะทำให้
เอาใส่ที่ชุด
ไปโดนส่วนที่แบบเราไม่อยากให้
ใช้มือที่ไม่ถนัด
นึกออกไหมบางทีเราจะไล่แบบแค่นิดเดียวจริงๆแต่เราไปใช้สะบัดข้อมือ
ลงว่าสั้น
เฉยเลยอ่ะ
สวิงมันจะกว้างใช่ไหมก็จะไปโดนตรง
ได้อะไรครับอย่างนี้
ได้กระเป๋าผ้าสิ
อื่น
นี่ถุง
คะ
ก็คือแนะนำ
ผ้า
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพื้นที่แคบหรือว่า
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
อย่างเช่นอยากได้เฟดแบบขาวดำอะไร
ก็ลงเฉยเลย
ได้ของด้วยได้ใบมีดด้วย
เงี้ยครับก็พยายามใช้
ต่อไปนะคะเราก็จะไปที่
มีบูธ
ตรงนี้
แต่ละทรงก็ไม่ได้ feel
บูธของ Black Amber
นี่สมัครงาน
อันนี้รับสมัครงาน
สมัครไหม เขารับสมัครผู้หญิงด้วยนะ
รับไปทำอะไรไปกวาดพื้นหรือเปล่า ไปกวาดเส้นผมได้ไหมอ่ะการงาน
เขารับจริงๆผู้หญิงเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็นั่นแหละ
อันนี้คือทีมของ
Black Amber ครับ
Black Amber วันนี้ก็จะมาโชว์บนเวทีด้วย
ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงเวลาตอนนี้เขาต้องการพนักงานสาวสวย
ใช่ตอนนี้เราก็มาโชว์กันที่นี่ก่อน
สมัครได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ตำแหน่งอะไรอะคะที่จะพอให้หนูทำได้บ้างยื่นกรรไกรได้ไหมคะ
อยากทำอะไรเดี๋ยวให้ทำให้หมดเลยครับผม ได้ครับผม
นี่เขาต้องการคุณนะ
ใช่ของ
เขาต้องการ
Black Amber
เราต้องการคุณ
บูธวันนี้
อ่ะเราต้องการคุณ
ของ Black Amber ตอนนี้ครับก็จะมีเป็นรับสมัครงานแล้วก็จะมีบูธคอร์สเรียนด้วยเป็นเสริมคอร์สเรียนเนี่ยมีขายอยู่2 คอร์ส
งั้นเราต้อง
ด้านนี้ที่ร้านเขานี่มีแต่ผู้ชายนะคุณถ้าคุณไปสมัครเขานี่ตำแหน่งที่ว่างอยู่คืออะไรฮะ
แม่บ้านเหรอ
แม่บ้านแม่บ้าน
ก่อนจะเป็นช่างเนี่ยเขาต้องปาดเส้นผมกันมาก่อนทั้งนั้นนะฮะช่างตัดผมเนี่ย ขอบคุณคุณขวัญไหมยังคุณขวัญ
ค่ะ ขอบคุณ
มาแล้วครับตอนนี้อยู่ห้อง VIP ครับ
อ๋ออยู่ VIP อยู่โอเคขอบคุณมากครับ
คือบูธจัดสวยมากนะคะใครจะมาถ่ายรูปเล่นก็ได้นะคะนี่ค่ะ
บูธสวยมาก
พี่อะไรนะคะ
มัดครับผม
วันนี้มีอะไรมาแนะนำพิเศษไหมคะ
ก็จะเป็นตัวของ Booth Partner ครับผม Booth Partner ก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ในการเป็น partner กับเราอะครับผมโดยการนำสินค้าไปฝากขายที่ร้านได้เลย
อ๋อคือใครอยากเอาไปจำหน่ายนะคะ เพื่อที่จะมีรายได้อีกทางหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็สามารถมานำสินค้าตรงนี้ไปจำหน่ายได้เลยนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องซื้อตุนไว้ก่อนนะคะ
ใช่
เราก็สามารถมาร่วมเป็น partner กับทาง BarberBrain ได้ค่ะ
ก็สินค้าก็จะมีหลายอย่างครับ แต่ที่เอามาก็จะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
5 อย่าง 5 รายการอยู่ จะเป็น pomade wax สเปรย์น้ำเกลือตัวมูสอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
แล้วตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับผม
อ๋ออันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะ นี่คืออะไรคะ
ใช่ใช่ อันนี้เป็น เป็นแป้งใส่ผมครับผม ใครสนใจนะครับผมว่าติดต่อมาที่เบอร์ของผมได้เลย เดี๋ยวจะมีขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับผม
ค่ะ
หรือว่าถ้าเจอผมอย่าตกใจอย่ากลัวเข้ามาหาผมได้เลย
ไม่พี่ไปอยู่ไหนก่อนเมื่อกี้กว่าจะหาเจอ
ไปอยู่อีกบูธหนึ่งไปอยู่อีกบูธหนึ่งครับผม
ค่ะ เฮ้ยเหลือ 99 บาท 99 บาท ว้าวมาก คือถ้าซื้อข้างนอกคือ 200 300 เลยนะพี่ มีอันนี้ด้วยนะคะผ้าคลุมตัดผมนะคะ ที่เอามาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 199 แต่ว่าอันนี้เป็นราคาที่ว้าวมากๆเลยนะ แนะนำเพราะว่าเนื้อแว็กซ์ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆช่างผมนะคะรวมไปถึงพี่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้วนะคะ ก็เข้ามาซื้อในงานได้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
พระเอกเนี่ยพระเอก
อันนี้
เลโอ
โอ้เหรอ 990 บาท ลดราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับงานนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบอันเล็กเหรอ น่าจะนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆที่พอจะทราบข้อมูลก็คือมากระซิบบอกกันได้นะคะลดราคาพิเศษ วันนี้เป็นผู้เข้าแข่งขันด้วยไม่ใช่หรอ
นี่
หัวอะไรนะคะ หัวอะไรนะคะ
รวยครับ อ๋อเคยดูพี่อยู่
เอาเคยดูเหรอ
โอ้โหแบบไม่เป็นผมไม่
เราดู
คุยกันเลย
ดูคุณประจำเลย
นี่เหมือนเป็นแม่ซื่ออะเราอยากจะคุยกันเองอะแล้วเอากล้องมาบังหน้า เหมือนอยากจะคุยกันก็เดิน
เข้ามาคุยเข้ามาคุยเดี๋ยวมาทักทายกันหน่อย
อ๋อดีครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเจอเน็ตไอดอลชื่อไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็เจอในงานนี่ดูเขาซื้อบัตรมาด้วยนะฮะบัตรราคาเท่าไหร่ฮะ
350นี่คิดค่าอะไร30ด้วย
ใบสองใบสอง
ใบสองมีอะไร
มีของมีที่เด็ด
อ๋อเดี๋ยวต้องให้คนดูรอดูมันอยู่นะอยู่ท้ายคลิปนะ
ใช่จริงฮะมีเดี๋ยวมีท้ายคลิปนะ
ไม่รู้
จะมีทำอะไรแปลกๆที่นี่หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอไม่ได้เตรียมมาเลยเหรอ
ปกติเขาเป็นคนแปลกเหรอพี่
เดี๋ยวเราเตรียมให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้
คอนเทนต์ครับ
เออ เห็นไหมมีพี่ๆเขา request มาขอสักหนึ่งคอนเทนต์แสดงว่าแปลกจริงขอคอนเทนต์หน่อยได้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลยสิถามหนูเหรอ
สุ่มเสี่ยงนะ
ทำเหมือนแบบ
สุ่มเสี่ยงมากเลย
เหมือนผมเป็นหมออ่ะป่วยแล้วมารักษาให้หน่อยได้ไหมเหมือนมันหากันง่ายๆ
อ่ะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่งานนี้ด้วย
ได้ครับ
ผมยังไงก็สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
ใกล้แล้วนะใกล้จะสนุกเดี๋ยวตอนเย็นจะมีซิล มีโยมูดดนตรี
แรป
ได้
วงซิลเกียรติที่หน้าผมแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปแรปไป โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับผมครับผมครับ
ตามสบายนะ
ครับผม
To the floor, to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot.
ตอนนี้ฮะเรากำลังอยู่ในงาน Jameson Barberian Connect นะฮะ by BarberBrain 2023 นะงานครั้งนี้จัดที่ช่างชุยฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธของเจมสัน แน่นอนครับวันนี้เรามีเพื่อนใหม่คนหนึ่งที่จะมาแนะนำให้รู้จักนะครับ I proud to present my new friend.
Hello, hello. สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How are you doing?
Good, I'm good.
Good, good.
Yes.
Jameson in hand, always good, always good.
Very good.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
My name is Thomas, and I am the Jameson Brand Ambassador here in Bangkok in Thailand. I'm very happy to be here at the Jameson Connects Barbarian event that we are sponsoring here today in the Chang Chui market. There is barbers from all over Thailand in attendance today. So we're learning a little bit about barbers, about how to cut hair, how everybody can improve their hair cutting ability. And we also have some nice prizes like combs to give out. And yeah, lots of Jameson. So everybody's having a good time today. <laughs>
How do you feel about this event?
That's a really good question. So I think this is a wonderful event. It brings barbers together from all over Thailand. The barbers here today are not just from Bangkok, they're also from the north of Thailand, from the south of Thailand. So it's a great barber community that's coming together today.
Cool.
For sure.
Why is Jameson sponsor barber?
Yeah, that's a really good question. So the reason that we sponsor barbers and the reason that we put so much love behind barbers is because they're really valuable. Everybody, at least once a month, maybe only twice a year, needs a haircut. And when you go into a barber shop, you really connect with your barber. You sit down for a half an hour, you have a chat, and you get to know each other a little bit better. And that's what we're all about in Jameson here in Thailand. We're all about connection. Jameson Connects is about bringing people together, whether that's at a bar over a glass of Jameson, or maybe it's sitting in a barber chair getting their hair cut. No matter what the experience is, we like to support it and we like to be there to help barbers.
Wow, very good answer. Thank you, Thomas.
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Cheers! อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมาก
Ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain Jameson Connect ใบมีดดอโค ดีแคช L Angel
Got my heart no heart no in the bed. Break you in then.
บรรยากาศวันนี้นะสนุกสนานมากๆนะฮะแล้วก็ยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลด้วยนะฮะแล้วก็ยินดีกับคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะเพื่อที่จะไปแข่งขันตัดผมต่อในงานที่มาเลเซีย
ใช่แล้วค่ะ และงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะคะ
ครับผม
เจมสันค่ะบาร์เบนค่ะ ดอกพ่อค่ะดีแคสแล้วก็กูดาเด
แล้วก็สามารถติดตามช่องทางนะครับสำหรับรายการ Top Barber ได้นะทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนนะฮะแล้วก็ติดตามได้ที่ BarberBrain TV นะฮะแล้วก็ BarberBrain Pomade Official นะฮะวันนี้นะฮะพวกเราสองคนนะฮะเดี๋ยวจะไปปาร์ตี้กันต่อนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
Break you in, then yeah, this every day. Got my heart, no, no, in the bed.